สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เราจะมาฟังเสียง Revo เดิมๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิด ขอเวลาวอร์มสัก สองนาทีนะครับ เมื่อเช้า
สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
นะครับ น่าจะปิดฝากระโปรงไม่แน่น เดี๋ยวขอฟังเสียงเดิมๆนะครับ เดี๋ยวพอดีผมจะลองเช็คดู สภาพเครื่องด้วย มีเสียงถือว่าปกตินะครับ ตอนที่สตาร์ทเครื่องมีเสียงนี้ปกตินะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอวอร์มเครื่อง สักครู่นะครับเมื่อเช้านี่ขึ้น ขึ้นเป็นรูปเครื่องนะครับเมื่อเช้าขึ้นเป็นรูปเครื่องนะ เดี๋ยวตอนนี้จะเอารถไปเช็คนะครับที่ศูนย์ว่ามีความผิดปกติอะไรเพิ่มเติมไหม เพราะว่าเมื่อเช้าบอกบอกว่า กำลังเครื่องมันลดลงนะครับ แล้วขับขับไปอยู่ดีดับไปเลยนะครับดับไปเลยก็เลยต้อง ไปเช็คที่ศูนย์นะครับเพราะว่าถ้ากรองดีเซลผมเพิ่งเปลี่ยนไป เพิ่งเปลี่ยนไปตอนสามหมื่นหน่อยๆนะครับเพิ่งหมื่นกว่าโลเองมันจะ มันจะเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับตอนนี้ก็คือหายแล้ว นะหายแล้วผมกลัวแต่กำลังเครื่องไม่ตกนะเร่งเป็นร้อยได้ก็ไม่ตก นะ ลืมเปิดคอมลืมเปิดแอร์เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดยังอ่ะเปิดแล้วนะ อ่าอันนี้เสียงคอมแอร์ปกตินะครับ ปกติทุกอย่างเดี๋ยวผมลองไปเช็คที่ศูนย์ก่อนเผื่อ มีอะไรเพิ่มเติมอันนี้กรอง กรองก็เพิ่งเปลี่ยนไป อ่าอันนี้คือเงียบแล้วนะครับเงียบปกติไม่มีอะไร ประมาณหนึ่งนาทีหน่อยๆนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะ นะ ดูผ้าเหรอ อ่ะเดี๋ยว ขอเอากล้องใส่ ด้านหน้านะครับมีหน้าทั้งหน้าทั้งหลังนะ เอออย่าเพิ่งปิดดิ อ่ะนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นเลนวายนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ขับก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะเพราะว่า เมื่อเช้านี่ผมได้ อ่า อะไรนะได้ขับรถไปตลาดตอนเช้าน่ะคือแบบ คลายคลัตช์ปุ๊บมันดับเลยอ่ะมันมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมรอขึ้นด้านบนนะครับ เนี่ยเนี่ยจะลองกลับรถดูนะ การกลับรถก็ต้องระวังนิดนึงครับต้องมีเหลี่ยม มันเหมือนแบบ รถไม่มีกำลังอ่ะ อ่ะถือว่ามีกำลังอยู่นะยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ปกติผมไม่ค่อยอันนี้นะไม่ค่อยปล่อยให้ฟรีทิ้งเพราะว่าการฟรีทิ้งเนี่ย มันจะทำให้รถเอ่อมันจะทำให้ อะไรนะให้ ให้ไอตัว คลัตช์มันหมดไวนะครับ เนี่ยเสียงเบรกก็ดังแก๊ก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 เหมือนเดิมนะ อ่าสังเกตนะครับโอ้นี่ไงรถคันต้นเหตุที่ผมเคยถ่ายคลิปไปก่อนหน้านู้นนะครับ ที่ว่าติดลมตรงนี้ครับเขาเรียกว่าดินเลนครับต้องรอให้มันแข็งนิดนึงแต่ถ้ารีบออกเลยคือออกไม่ได้ครับผมบอกแค่นี้นะออกไม่ได้ อ่า ตอนนี้ว่าจะไปแก้พวก เกียร์สองเกียร์สามดัง เป็นช่วงๆ ก็คือแบบอ่าเดี๋ยวผมจะลองใส่เกียร์ให้ดูนะครับ ถ้าใส่แบบปกติก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเช้าใส่เกียร์สองนั่นแหละครับ ออกจากเดินปุ๊บพรึบดับเลย ก็เลยว่าเดี๋ยวไปลอง เช็คที่ศูนย์ว่าเป็นอะไร แต่เฟืองท้ายเกียร์สองเกียร์สามที่หอนมีแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง ลองขับดู ผมไม่แน่ใจว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้ มัน จะบันทึกได้ชัดไหม นะครับแต่ต้องตอนที่ จะขึ้นร้อยสามเดี๋ยวผมจะขอหาเส้นทาง วิ่งก่อนนะครับ วิ่งสักระยะแล้วว่า อ่า ด้วยความเร็วที่หนึ่งร้อยสามสิบตามมาตรวัดไม่ใช่ความเร็วบน จี พี เอส นะครับ อ่าตรงมาตรวัดนะเดี๋ยวรอ อันนี้ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเช้าลองรีเซ็ตดูแล้วมันก็ขับได้แต่ทีนี้ผมก็เลยต้องไปลองให้ทางศูนย์เช็คดูว่ามันมีอุปกรณ์อะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า นะครับกลัวมันมีผิดปกติ ถ้าผมมีเครื่องเช็คเองผมก็สบายนะนั่งลบโค้ดก็ได้ แต่พอดีผมไม่มีเครื่องเช็คขนาดนั้น อ่ะไปนะครับ เนี่ย ผมผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองใส่เกียร์แบบเนี่ยปัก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 เนี่ย ช่างบอกเป็นเป็นปกติก็เลยบอกว่าให้เขาบอกว่าให้เช็คระบบคลัตช์ระบบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ปกติเขาบอกปกตินะ พอไปหาช่างช่างบอกปกติผมว่าจะเปลี่ยนศูนย์อยู่ ตอนนี้นะครับไฟที่หน้าจอไม่มีนะครับที่ว่ากำลังเครื่องสะดุดผมก็เลยลองถอดไอ้พวกดูพวกสายฟงสายไฟอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไม่มีไม่มีเส้นไหนขาดเลย ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร นะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองไปที่ศูนย์แล้วก็ลองเช็คระบบเกียร์ตั้งแต่เรื่องของเกียร์สองไปเกียร์สามดัง แล้วก็เฟืองท้ายหอนแต่ว่าผมขับมานานๆมันก็ไม่เป็นหรอกมันก็เพิ่งมาเป็นช่วงหลังๆนี่แหละ ประมาณสักสามหมื่นหน่อยๆผมไปเช็คนะครับ มีตังก็ต้องรอบนี้ก็ต้องเช็คหลายตัวอยู่นะ ผมจะลองหาถนนนะครับ แบบเหยียบยาวๆเลยร้อยสาม แล้วก็เดี๋ยวจะตีเข้าศูนย์นะครับตีเข้าไปที่ศูนย์บริการโตโยต้า กาญจนาภิเษกนะครับ แต่การวือวือวืออย่างนี้มันปกตินะครับทุกคน เผื่อใครมีเคสแบบผมอย่างเงี้ย จะได้แบบ อันนี้ง่ายๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองนะครับ เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่ออีกว่าผมขับร้อยสามจริงหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับรอชม ตั้งแต่วอร์มเสียงเครื่องอ่าเสียงคอมองคอมแอร์เป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยคือปกติรถมันจะไม่ค่อยอะไรขนาดนี้นะครับ เมื่อเช้าผมลอง พอใส่เกียร์หนึ่ง ลองแบบใส่เกียร์หนึ่งแล้วแล้วลงแบบว่าเคลื่อนตัวไปนิดนึงแล้วตบสองตบสองปุ๊บพอปล่อยคลัตช์ปุ๊บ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  เรียบร้อยครับไฟเครื่องโชว์ ไฟรูปตกใจโชว์นะครับ ใส่เกียร์ยากนี่มันมัน มันเกิดจากอะไรเนาะมีคนให้ข้อมูลผมได้ไหม แต่ผมว่าตั้งแต่ผมใช้มาโตโยต้าไม่ค่อยมีปัญหานะเรื่องเรื่องเกียร์เนี่ยน่าจะเป็นเพราะบริษัทผลิตมากกว่านะผมว่า เดี๋ยวผมหาถนนกันนะครับ สักครู่นะครับพอดีจับโทรศัพท์ไปด้วย เดี๋ยวผมจะลองวิ่งสักไกลๆนะครับผมกลัวเป็นที่ระบบเครื่องเพราะว่าผมเคยเจอแล้ว กรณีแบบนี้แล้วผมไม่ได้เช็ค เดี๋ยวผมจะลองหาถนนวิ่งดูนะครับ ว่าจะมีถนนให้ให้ทำความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ ได้หรือเปล่า ผมจะลอง ให้ทุกคนฟังเสียงดูนะครับ อันนี้ผมไปลองหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวลองนะครับ เดี๋ยวหาถนนก่อน ผมจะเหยียบใช้แต่เกียร์ห้าส่งอย่างเดียวนะ เกียร์ห้าเกียร์หกส่ง คือเกียร์ห้าเกียร์หกความเร็วร้อยสามเป็นทุกเป็นเป็นเหมือนกันทั้งสองทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ผมจะต้องหาข้อสรุปให้เจอว่าไอ้กรณีที่เฟืองท้ายหอนเนี่ยเกิดจากลูกปืนหรือเกิดจากอะไร เพราะว่าความเร็วต่ำๆปกติคือมันไม่มี อ่าเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง หาถนนนะ เช้าเช้าอ่ะมันไม่มี เอาอะไรวะนั่นนะ เอ้าเกิดอะไรขึ้น โอ้ยทำอะไรนะ ตาย ไม่มีอะไรทำเหมือนขับรถตกถนน เอา เดี๋ยวจะลองหาดูนะครับ หาสักหนึ่งเส้นนะครับ ลากเกียร์ห้าอย่างเดียวก่อนนะครับใส่เกียร์หกก็ได้อ่ะ ประหยัดน้ำมันหน่อย ช่วงขาลงภาคใต้มันจะไม่ค่อยมีถนนนะครับ เดี๋ยวหายูเทิร์นนะขึ้นเลยนะครับ ขึ้นยูเทิร์นเลยแล้วกัน อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่ายูเทิร์นออกยูเทิร์นเลยนะ แล้วก็จะไปวิ่งเส้นนี้นะครับเส้นเส้นในนี่แหละ ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะถนนเมืองไทยมัน มันไม่ค่อย เอื้อเท่าไหร่นะครับอย่างคันนี้ก็ขับอยู่ประมาณสัก ถ้าวัดกันจริงๆนะวัดด้วย จี พี เอส นะตัวนั้นก็ อยู่ราวๆแปดสิบ แปดสิบหน่อยๆ ถ้าวัดด้วย จี พี เอส นะ วัดด้วย จี พี เอส ก็ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะคันนั้นผมพูดผิดนะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวคันนี้ผมจะลองหาถนนวิ่งให้เพราะว่ามันไม่โล่งครับคนไทยขับขับอีเลื่อยเฉยแฉะไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ถนนส่วนบุคคลถนนส่วนบุคคลร้อยสามได้เต็มที่ ส่วนปัญหาเกียร์สองไปเกียร์สามเนี่ยถ้า ถ้าปัญหา นะครับถ้าบางคนบอกว่าเกียร์ดังเกียร์อะไรอย่างเงี้ย วอร์มไปสักพักหนึ่งนะ อ่าถ้าถ้ากรณีที่มันยังแก้ แก้ไอตัวเกียร์นี้ไม่ได้ก็ใช้วิธีการวอร์มไปสักประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีมันจะเข้านุ่มมาก นะครับรถไม่ต้องไปเค้นเยอะนะ อันนี้ผมยูเทิร์นแล้วนะครับหา หาจุดนะผมยอมเปลืองน้ำมัน เพื่อทดสอบว่ามันจะมีเสียงหอนไหมอ่ะเราหาถนนก่อนนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะ ทุกคนเห็นนะ สิบสองนาทีนะครับสิบสองนาทีอ่ะ เนี่ยรถขับมาแล้วมันเราจะใส่ความเร็วเลยก็ไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ ผมจะหาถนนนะครับผมส่งเกียร์ห้าอย่างเดียวนะ เกียร์หกก็พอๆกันอ่ะถ้าร้อยสาม อ่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าถนนก่อนนะเข้าแบบนี้อย่าเข้านะครับอันตราย แต่มันก็เจออยู่นะมันได้ยินเสียงวอลวอลวอลอยู่แต่ว่า คือ ผมไม่รู้จะแก้ยังไงผมหาวิธีอยู่ ลูกค้า เมื่อกี้ไม่มีถนนทดสอบนะครับเลยไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเหมือนผมไหม นะ เข้าโค้งด้วยความเร็วเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าพยายามอย่าแตะอย่าพยายามแบบใส่เบรกในในโค้งนะครับเบรกในโค้งอย่าพยายามเบรกนะ ลองมาเช็คหน่อย ไม่มีถนนนะครับมัน รถมันเยอะวันอาทิตย์ก็จริงแต่รถเยอะมาก นะครับอ่ะ สำหรับผมนะรีโวตั้งแต่ใช้มาเนี่ย ผมว่า เฉพาะคันผมที่ผมใช้ช่วงล่างหน้าผมว่ามันจบแต่พอมาเป็นช่วงล่างใหม่ที่บอกว่าซุปเปอร์เฟกผมว่ามันโหวงไปหน่อยสำหรับผมนะ แต่สำหรับคนอื่นผมอาจเขาอาจจะบอกว่าน้องมันนุ่มนู่นนี่นั่นแต่สำหรับผมผมว่ามันโหวงไปหน่อยผมว่าเนี่ยเอาช่วงล่างเดิมๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเอาตัวนี้มามาคืนเถอะขอร้องโตโยต้าเอามาคืนเถอะเอาช่วงล่างคันนี้เอาแบบเอาแบบคันปีเจนเนี้ย ช่วงล่างหน้ามันมันจบแล้วแต่ช่วงล่างหลังผมว่ามัน มันยังเป็นอาการอันนี้อยู่แต่รถผมมันก็ไม่ได้ดึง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 เหมือนคันอื่นเขาอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้สะเทือนแบบ หนักมาก ผมยอมรับว่าตั้งแต่ผมซื้อคันนี้มาผม ปัญหามีไหมมีนะครับมันก็มีเป็นเรื่องๆไปนะรอบแรกก็คือแบตเตอรี่ ซึ่งทุกคนเจออยู่แล้วนะครับประมาณสักสองปีกว่าๆครับไปแล้ว แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จบก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรโอเคครับบ๊ายบาย